พี่น้องครับ มื้อนี้ผู้ใดกินกบนะครับ ถ้ามากินนึ่งกบนำอาจารย์คมเด้อครับกำลังนึ่งอยู่นะครับ กำลังนึ่ง เอากบไว้ใต้ล่าง <laughs> ทางล่าง แล้วก็เอาผักอีตู่ลาวครับ หรือว่าผักอีตู่ดีทางบ้านร้อยเอ็ดเอิ้นว่าผักอีตู่ดีครับ หรือว่าแมงลักนะครับ เอาไว้ทางเทิงนะครับ ใช้เวลานึ่งบ่โดนหรอกพี่น้องครับ เพราะว่ากบหน้านี่มันนึ่งเปื่อยง่ายอยู่ ข้าวกะอุ่นเรียบร้อยแล้วครับ รอตั้งแต่กบสุกแล้วกะสิตำแจ่ว ตำแจ่วบักพริกดิบแบบลาวๆครับพี่น้อง แต่ว่าบักพริกกะขั่วไปแล้วล่ะ ไฟแฮงโพด เดี๋ยวมันจะเฮ็ดให้กบบ่เปื่อยครับ ลดไฟลงจักหน่อย มันค่ำแล้ว เลยบ่ได้นึ่งฟืนครับ บ่ได้นึ่งเตาฟืน ได้นึ่งเตาแก๊สนี่ล่ะ การนึ่งกบขาดบ่ได้ครับ คือผักอีตู่ลาวครับพี่น้องครับ หรือว่าแมงลักนะครับ ขาดบ่ได้ โอ้ หอม เริ่มหอมแล้วครับ กบอยู่ข้างในพี่น้อง กบอยู่ทางใต้ สิตำแจ่วครับ ไปเห็นบักพริกอ่อนเจ๊วอครับ อยู่หลังบ้าน เลยขอมา แล้วกะสิตำใส่บักพริกสุกครับ ที่มันเผ็ดๆจะหน่อย ตำง่ายๆพี่น้องครับ บ่ต้องใส่หยังนะครับ ใส่ตั้งแต่ปลาแดก ผงชูรสพอนะครับ หอมเหิมบ่ได้จี้ใส่นะครับ อันนี้คือสูตรของอาจารย์คมเองครับพี่น้อง สูตรแจ่วกินกับนึ่งกบต้องสูตรแบบนี้ครับ ตำเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ นี่คือแจ่วแบบตำง่ายๆนะครับ ตำใส่ผงชูรสปลาแดก แล้วก็บีบบักนาวใส่หน่อยหนึ่ง เป็นหยังคือเอาเปียกบักนาวค้างไว้ เฮ็ดให้มือ เฮ็ดให้มันเป็นตากินครับพี่น้อง ธรรมดาเอาดึกถิ่มก็ได้ครับ เพราะว่าบีบน้ำมันลงแล้ว แต่ว่าเฮ็ดไว้ซื่อๆ นี่คือผู้เฒ่าโบราณเพิ่นสิมักเฮ็ดจังซี่ครับ แจ่ว บัดที่นี่กะมากินนำกันครับ บัดที่นี่นึ่งกบน่าจะสุกแล้วพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเปิดเบิ่งกัน ครับพี่น้องครับ น่าจะสุกแล้วครับกบ มาเด้อ บัดที่บ่ได้กินข้าวแลงนำอาจารย์คมครับ กะว่าบ่มีคนกินนำดอกครับ เพราะว่าแม่บ้านเพิ่นต้มเส้นครับ ต้มเส้น พวกป้าพวกลุงก็กินต้มเส้น ต้มเส้นใส่โครงไก่บ่ บ่แม่นครับ ใส่ลูกชิ้นครับ ใส่เห็ดขอนครับ แต่สรุปแล้วก็ต้มใส่หม้อเนาะ มาพี่น้อง มากินนำกันครับ บัดที่นี่ มาเด้อ สิว่าบ่เอิ้น